วันนี้น้าต้องจะพาท่านผู้ชมมาปลูกกล้วยนะครับผมในกระถางด้วยกันนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์ที่มีพื้นที่จำกัดนะครับว่าเราจะต้องดูแลเขาเบื้องต้นอย่างไรบ้างครับผมตามไปชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกกล้วยในกระถางด้วยกันนะครับนี่ผมสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเดิมก็จะว่าจะเป็นตอแบบเป็นหน่อมาแบบนี้นะครับแล้วก็พอเราเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งเขาตั้งตัวได้แล้วนี่นะครับผมก็สวยงามเป็นกล้วยป่านะครับราคาไม่แพงนะครับผม ก็จับต้องได้นะครับไม่เหมือนกับกล้วย พวกที่กล้วยด่างที่ราคาแพงที่เขาซื้อหากันเช่นกล้วยฟลอริดานะครับกล้วยตานีด่างนะครับผมกล้วยน้ำว้าค่อมนะครับอาจจะเป็นกลุ่มของกล้วยด่างที่ นิยมกันนะครับผมเรามาดูกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยงกล้วยในกระถางนะครับสำหรับคนที่พื้นที่จำกัดนะครับเรามาทำความรู้จักกับกล้วยก่อนนะครับผมกล้วยเนี่ยนะครับผมเขาก็จะเป็นลักษณะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับมีลำต้นอยู่ใต้ดิน ส่วนที่ขึ้นออกมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบของใบนะครับผม โดยเจ้าพืชที่อันนี้โดยวงชีวิตของเขาเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ8เดือนถึง1ปีขึ้นอยู่กับพันธุ์นะครับเวลาที่เขาออก ผลนะครับผมเขาก็มักจะ จากไปนะครับแล้วก็จะมี หน่อใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับในกลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกกล้วย เลี้ยงที่พวกกล้วยหอมอะไรขายเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการ ปลูกกันใหม่นะครับปลูกหน่อใหม่ทุกๆ 2-3 ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนตัวของผมเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี้ยครับก็เลยไม่ค่อยอินกับกล้วยมากเท่าไหร่อันนี้ขอเกริ่นไว้เบื้องต้นเรามาดูวิธีการดูแลกล้วยเนี่ยครับ ดินนะดินที่ปลูกนะครับเขาก็ไม่เรื่องมากครับเอาเป็นว่าระบายน้ำได้ดีนะครับส่วนประกอบของดินที่ผมใช้ก็ ดินถุง มะพร้าวสับปุ๋ยคอกหมักนะครับผมเพียง3อย่างแค่นี้แล้วก็ ผสมให้สัดส่วนเนี่ยก็คือตัวขุยมะพร้าว2ส่วนดิน1ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกอีก1ส่วนนะครับหมักไว้ประมาณแล้วก็ราดน้ำหมักนะครับหมักเอาไว้ประมาณอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ค่อยเอามาใช้นะครับเอามาใช้ปลูกนะครับ ก็ต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีมีอินทรีย์วัตถุสูงนะครับผมแล้วก็ น้ำไม่ขังนะครับน้ำไม่ขังนะแล้วก็ อันนี้ดินแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องของการดูแลแสงสว่างนะครับผมกล้วยสามารถที่จะ ชอบแสงนะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้หน่อใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ในที่แสงรำไรก่อนนะครับชอบแสงนะครับอาจจะโดนแสงสักครึ่งวันนะครับผมก็ทำให้เขาเจริญเติบโตได้นะครับผม นอกจากแสงที่เขาชอบแล้วนะครับผม การรดน้ำนะครับเนื่องจากเขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับก็รดน้ำอาจจะวันละครั้งหรือ2วันครั้งก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงในกระถางเนี่ยก็ไม่เรื่องมากนะครับผมก็อาจจะ2วันครั้งก็ได้พอดินแห้งเราก็ค่อยรดน้ำเอานะครับผม ส่วนปุ๋ยนะครับผมก็ ต้องอย่างที่บอกนะครับก็คือเขาชอบอินทรีย์วัตถุสูงนะครับผมอินทรีย์ที่มีอินทรีย์วัตถุสูงก็จะต้องเป็นกลุ่มถ้าเกิดว่าเป็นแบบออร์แกนิกนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มของพวกปุ๋ยคอกหมักนะครับแล้วก็พวกอินทรีย์วัตถุจากใบก้ามปูนี่เขาก็จะชอบนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับก็คือเป็นสูตรเสมอจะใช้เป็นแบบปุ๋ยเกล็ดหรือว่าเป็นปุ๋ยละลายช้าก็ได้นะครับในช่วงที่ตั้งเป็นใบอยู่อย่างนี้ก็คือใช้ปุ๋ยละลายช้าที่เป็น สูตรเสมอนะครับผมก็ได้ผลในการที่จะดูแลน้องให้เขามีใบที่สวยงามได้นะครับผม ส่วนการดูแลอย่างอื่นนะครับก็คือเนื่องจากเขาเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นใต้ดินนะครับเพราะฉะนั้น มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักษาสมดุลใน ตัวดินนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหมักมีความสำคัญน้ำหมักที่เราใช้กล้วยใช้น้ำหมักหน่อกล้วยครับผม ก็น่าจะดีที่สุดนะครับผมตัวต่อไปก็จะเป็นการปรับสมดุลพวกแบคทีเรียตัวดีในตัวดินให้เขานะครับถ้าเกิดตัวน้ำหมักอันอื่นนะครับก็คือใช้เป็น EM ก็ได้นะครับส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผมเห็นเกษตรกรหลายๆท่านที่ผมศึกษาข้อมูลมาก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ส่วนตัวของผมเองเนี่ยเนื่องจากกลิ่นมันรุนแรงนะครับเมียด่าข้างบ้านด่าก็ใช้เป็น EM แล้วก็หน่อกล้วยครับผมก็กลิ่นไม่รุนแรงมากนะครับผมส่วนพวกสูตรนะฮะกะปิน้ำปลาอะไรพวกนี้ผมผงชูรสผมไม่ได้ใช้นะครับผมก็เราอาจจะมีใช้ผงชูรสบ้างแต่กะปิน้ำปลานี่มันมีกลิ่นครับก็ เดี๋ยวแม่บ้านด่านะครับก็เป็นน้ำหมักนะครับผมหน่อกล้วยก็ตรงประเด็นเลยนะครับผมก็ได้ผล ดีครับผม เคล็ดลับอันอื่นๆนะครับเวลาที่เราได้หน่อมาใหม่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวหน่อของเขาเนี่ยนะครับมัน ฟีบๆนะครับแบนๆก็ นะครับก็คือให้ตัดเลยครับตัดเฉียงๆนะครับแล้วมันเนี่ยครับผมเพิ่งตัดเมื่อวานเห็นไหมครับมันมีการดันใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยยาวถึงประมาณ 4-5 เซนเลยภายในเวลา1คืน นะครับภายในเวลา1คืนเพราะนั้นถ้าเกิดว่าได้หน่อใหม่ๆเนี่ยแล้วมันเป็นต้นที่เล็กแกรนเนี่ยนะครับผม ก็คือให้ตัดเลยครับผมตัดต้นทิ้งไปเลยครับเขาไม่ตายนะครับถ้าเกิดแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะตั้งตัวได้ขึ้นมาได้นะครับอย่างต้นนี้ก็ผ่านการตัดมาแล้วนะครับผมพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับพอเขาตั้งตัวได้ปุ๊บเขาก็ งอกใบออกมาสวยงามลำต้นดูสมดุลดีนะครับผมก็ ไม่ต้องกลัวผมตัดไปเลยครับผมตัดเสร็จแล้วก็ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเราจะต้องแน่ใจว่านะครับระบบรากเขา ทำงานมาดีนะครับผมนี่แหละครับ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกเลี้ยงกล้วยในกระถางนะครับผมนะดินระบายน้ำดีนะครับ ชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะครับผม ชอบดินที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับรดน้ำวันละ1ครั้งนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกอาจจะเป็นวันเว้นวันวันเว้น2วันก็ได้ให้ดูสถานการณ์ว่าดินเรามันแห้งไปแล้วหรือยังนะครับผมเราก็จะทำให้เรามีต้นกล้วยสวยๆในกระถางนะครับผมโดยที่มีความสุขกับเขานะครับผมในราคาที่เราจับต้องได้สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็เลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับผมเอาละครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ